<laughs> ไป let's go. สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่งานแฟร์ของรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ Welcome to the Great New York State Fair. We live from Agricultural Building. Here we are in the food section. Oh, what we have here, we have some drinks, some Dubai chocolate strawberry cups, and some clam sandwich, dogs, fish fry, fish and chips. And today there's zinnia senior show. อันนี้เป็นการประกวดนะคะ เอาดอกบานชื่นมาประกวดกันนะ แล้วก็มีที่หนึ่งนะ มีที่หนึ่งที่สอง นี่อะไรเนี่ย นี่ได้ที่หนึ่งนะคะ ประกวด อันนี้ก็สวยดีนะ มันก็จะมีประเภทต่างๆ แต่ละวันก็จะเป็นดอกไม้แต่ละชนิดหรือว่าพืชแต่ละชนิดนะคะ บางทีก็เป็นผักก็มี แล้วก็อันนู้นก็จะเป็นดอกบัวตอง แล้วก็อันนี้มีเบโกเนีย ว้าว ดอกใหญ่ไหม ดู เขาบอก ห้ามแตะ ห้ามแตะ แล้วก็มีการจัดโต๊ะอาหารด้วย ทำเป็น centerpiece หรูหราหมาเห่านะคะ อันนี้เต็นท์ผีเสื้อให้อาหารให้น้ำหวานผีเสื้อ โอ้แถวยาวเหยียดเลย ว้าว ดูอันนี้ดูนี่ดอกดู ความใหญ่ ตอนนี้เด็กๆเขารออาหารนะคะ แม่กินมาแล้ว มันไม่อร่อย คราวที่แล้วก็เหลือ แซนด์วิชปลาที่นี่นะคะ ราคา 13 เหรียญทุกคนคูณเอาแล้วกันแล้วก็ กลิ่นปลาทอด So what you order? Fish sandwich?
Fish sandwich and nacho sticks on it. So
You can share with her there always big. สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ I'll be right back. What อะไร 2 minutes. เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะ อันนี้เป็นตึกที่เป็นพวกการเกษตร เขาเริ่มจากที่นี่นะคะ ที่การงานแฟร์เนี่ย เมื่อนานมาแล้วเนาะเขาเริ่มจากในสมัยก่อนโบราณโบราณเขาก็เป็นการโชว์พวกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ตรงเนี้ยเขาแบบว่ามันดีนะทุกคนเดินมาสวนมันร่มรื่นเนี่ย ถ้ามีบ้านแล้วก็ มีสวนกลางใจบ้านแบบนี้เนาะ คือแบบดีงามพระราม8ร่มรื่นนะคะ ตรงนั้นก็อีกด้านหนึ่งมีน้ำตกนะ จะให้ดูตรงนี้แหละ อ่ะ แค่นี้แหละจบข่าว เรามาสู่ความวุ่นวายเช่นเดิม <laughs> แล้วก็อันนี้ก็มีดอกกุหลาบสวยงามสวยงาม ส่วนใหญ่มันก็จะเดิมๆนะ ก็มาเดินแบบเนี้ยค่ะ เดินย่อยอาหารเดิน hang out กับเพื่อนๆเนาะ มันเป็นเหมือน tradition ของรัฐนิวยอร์กอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าใครอยู่ในบริเวณ
I never knew that.
Central
Look,
CNY ก็คือ Central New York
so we've had this stroller.
ตรงกลางของรัฐนิวยอร์กนะคะ
We've had this stroller for years. The kids found something I never knew.
<laughs>
Oh my God. It's been there for
Who did find it? So smart.
I don't know.
So smart.
How many years?
อันเนี้ย13เหรียญ เด็กๆก็กินอันนี้กัน อร่อยไหม Like it? You want ketchup? Mommy got อ่ะลูก
They're fresh out of the fryer. So
Smile. Smile. Everyone, Dad, Dad.
Why would you want to take a picture if you're eating?
<laughs> This year you look big.
Choke on it. You took your choke on it. Okay.
คราวที่แล้วสั่งแซนด์วิชปลาสองอันเหลือ วันนี้ไม่อยาก carry แล้ว อันนี้มันใหญ่ด้วยหอมทอด อร่อยไหมคะ Good. ชีสมอสซาเรลล่าทอด แม่กินอันนี้แม่กินแต่ลูกแม่ไม่ได้สั่งแม่กินต้มยำมาแล้ว หอมทอดค่ะทุกคน คนก็นั่งกินมื้อเย็นกันรอบๆแฟร์นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว นี่จะเป็นเหมือนเป็นตึกสำหรับเขาเรียกว่า fairground ของนิวยอร์ก fairground เลยนะคะนิวยอร์กสเตทแฟร์กราวด์
Somebody bought
อันนี้ก็คือด้านใน ตรงนู้นมีเวทีคอนเสิร์ต มันกว้างนะ แล้วมีด้านนอกอีกนะคะ ของทอด
Buying the ride, Matt just said if you get the tickets already, because he said the lines are really long. So I was looking to see buying them online to save a lot of time. But I'm getting confused by all the different.
You want some?
Also, you get some tickets too, so you can go on like.
Hmm?
Could you remember to get some extra tickets for you and the trampoline?
Mm.
เอามาเผื่อเด็กๆเผื่อเด็กๆอยากกินโซดา แต่วันนี้นางเด็กๆซื้อนมช็อกโกแลตกัน Alright, hurry up, then we can go catch some ride. ระหว่างพักพวกกินมื้อเย็นเดี๋ยวเราจะพาไปดูตึกนี้ เป็นพวก handmade พวกศิลปะ คุณของคุณกุลสตรี ตอนกลางวันอันนี้เป็นนี่นะคะ เป็นพวกนกเหยี่ยวนกอินทรีโชว์ตรงนี้กลับกันมาแล้วแต่เดี๋ยวเราไปดูตึกนี้กัน ชอบตรงเนี้ย <laughs> ชอบอันเนี้ย อันนี้เข้ามาก็จะมีแบบนี้นะคะ ว้าว สวยจังเลย beautiful เขียงลายกิ๊บเก๋ สวยมากเลย <laughs> แต่เขาก็มีแข่งอะไรเนี่ย บางคนเขาก็เป็นนักล่ารางวัลนะ พวกแยม เขาก็เอามาประกวด นี่ไง อ๋อ เป็นเค้กด้วย อันนั้นได้ที่หนึ่งอ๋อ อันเป็นคือเค้ก นี่ไง คนที่ชอบเขาล่ารางวัลมีพาย ประกวดพายก็เอาพายมา อ๋อ นี่ค่ะ อืมเก๋ยูเลกาน่ารักจังเลยอันเนี้ย อ๋อดูอันนี้เก๋มาก อ๋ออันนี้ดูอันนี้โอ้โหอยากได้เลยอยากทำเลยอันนี้เป็นโมเดล บ้าน Tree House เออของแมวเรามีนะแบบเนี้ยแมวนอนอยู่ในเนี้ยก็มีนะ <laughs> อันนี้ก็น่ารัก ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู Art Craft Exhibit เหมือนเป็น นิทรรศการเหมือนกับนิทรรศการโอ้มี 3D ว้าว look at that โอ้ so cool น่ารักจังเลยอ่ะ
State Fair. All right, I'll
อ๋อ so pretty
No, I will do that right now. Hold on. Hold on.
แล้วก็เป็นเหมือนนิทรรศการอะไรเนี่ย How the piano piano ว้าวเปียโนเก่าๆก็คือขึ้นอยู่กับว่าความชอบของแต่ละคนเลยเนาะ Antique piano I guess so pretty. วันนี้มีอะไรล่ะ
Wakeman collects them when they don't get
แล้วก็อันนี้ก็มีว้าว ก็มาทรายมาลงชื่อได้เด็กๆก็จะชอบนะแบบเนี้ย แล้วก็มีแข่งขัน Art ว้าว so pretty สวยจังเลย Oopsie daisy Artist in resident ว้าว เราอยู่กันที่งานแฟร์ของรัฐนิวยอร์กนะคะ We are at the Great New York State Fair. This is the fine art exhibit at home. ดูซิเขามีอะไร เรากลับมากันที่ Art Craft Exhibit ในตัวอาคารเมนอันใหญ่ แล้วก็จะมีห้องน้ำด้านนี้ ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย ในนี้ห้ามอาหารเนาะ ห้ามเอาอาหารเข้ามาเนาะเดี๋ยวเราจะเดินเร็วๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น คุณผู้หญิงที่ชอบผัก อันนี้อะไร เป็นพวก งานศิลปะ โซนนี้ก็จะเงียบๆ ไม่ค่อยพลุกพล่านนะคะ ประกวด เขาประกวดแล้วก็เอามาโชว์ว่าอันไหนได้ที่ เราไปกันเร็วๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปขึ้นเครื่องเล่นต่อนะคะคราวที่แล้วเขาไม่จุใจ งานแฟร์ The Great New York State Fair ยามค่ำๆใบไม้กำลังสวยที่สีสวย ต้นเมเปิลนะคะ อีกสักพักกำลังเริ่มเหลืองๆแล้ว เริ่มเขียวเหลืองแล้วนะคะอีกสักแป๊บหนึ่งเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีอ๋อดาน สวัสดีค่ะ เรามาอยู่กันที่เครื่องเล่นแล้วนะมืดละ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello, welcome to the Great New York State Fair. Alright.
ม้าหมุนม้าหมุน คนละ50เหรียญนะ น่าจะ How much for two? สองคน100สองคน3,000 wristband ไม่อั้นนะ มันมีข้างบนมันมีเหลือไหมอะ
About 100 and something.
Faceless Faceless สวัสดีค่ะทุกคนกำลังใจมานั่งเฝ้าเด็กๆอยู่ที่ ม้าหมุนนะคะ ผู้ใหญ่ก็ขึ้นนะ Hi girls. Hello. Wow. Hello, smile. Celeste. ข้างบนเต็ม วันนี้วันเสาร์ก็เลยแบบว่าคนเยอะมากเป็นพิเศษนะ Here come Dada. Smile. Hi, handsome. Oh boy, here come. มาละ สวยไหม ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจไลค์เมนแชร์เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย